แต่มันเบานะเนี่ย
เบาไหม ชอบไหม
แต่บัว แต่ผู้หญิงมันถือจะหนักกว่านะ
อืม
ผู้ชายถือเบามากเลย
ครับ
หมึกนี้ก็แข็งแรงมัน
แข็งแรงไหม
มันเปลือกพ่อเบิร์ดเลยแหละ แต่มันคมนะเนี่ย คมนะ
นี่เขาจะบอกวินว่า เมื่อวานเนี่ยที่เราไป อยุธยากันใช่ไหม แล้วเราเข้าไปที่ พิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นใช่ไหม เราซื้อตั๋วเข้าไปด้วยวิน แล้วเราก็ไปที่วัดชัยวัฒนารามก็มีตั๋วด้วย ตอนที่เราไปวัดมงคลบพิตร เราก็ได้เซียมซีมาด้วย เพราะเพราะเบิร์ดก็เลยมาเก็บไว้ในนี้แล้ว
แต่
เป็นไงคุณ
เพราะว่า
ครับ
แต่ ร้านนั้นอะที่วัวที่มันมีดาบอันเนี้ยที่มันเอามา
ครับครับ
มันมีคนต่อสู้อยู่ด้วยไง
อ๋อ คนต่อสู้ชิงชงชิงชงอ่ะที่มียิงปืนด้วยสิใช่ไหม
วันเราไปฟังมาจิ๋ว นี่มียิงปืน
ได้ครับนี่เอาวินดูนะ เนี่ยพ่อเบิร์ตเก็บไว้เอาไว้ให้วินดูอีกหน่อยวินจะได้จำได้ ว่าเราไปเที่ยวอยุธยากัน วินดูนะ
ทำไมที่เราเก็บไว้
นี่ไง ที่ที่วินไปเอามาจำได้ป่ะไปอ่ะ นี่เราไปวัดมงคลบพิตร จำได้ไหมครับ เราก็ได้ใบนี้มา แล้วเราก็ไปที่ อาจารย์เกิกนี่ นี่วันนี้อาจารย์เกิกไง
นี่ นี่แผ่นจานเกลือ
ที่เราไปกันเนี่ยนี่ไง แผ่นอาจารย์เกิก นี่เราได้แผ่นนี้มา นี่เหมือนนี่เลย อยุธยาเหมือนเลยเราได้
เหมือนอันนี้เลย
ใช่เหมือนเลยดีไหมครับ เราเก็บไว้อย่างนี้นะวินเนาะ
เราเราคนที่เขามา มาแสดงหนังให้หน่อยดิ
ได้ครับปึ้ง นี่เราไปวัดชัยวัฒนารามอันนี้ตั๋วที่เราซื้อเข้าไปไง นี่ สองอันอันนี้ของวินกับของพ่อเบิร์ดไง
เฮ้ย อันนี้ของของวิน
อืม อันนี้ของพ่อเบิร์ดใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเรานี่ก็มาแสดงหนัง
แล้วก็ นี่
แล้วก็มี
ที่นี่หรือเปล่าที่วินไปซื้ออ่ะวินซื้ออันนี้มาอันนี้อะไร ถูกต้องโรตีสายไหม
มันเตือนนี้ไปด้วยนะ
ซื้อที่เกาหลัง ซื้อ นี่ซื้อหอก แล้วก็มีดาบซามูไรคืออันนี้ใช่ไหม
มันคือนี่ สีแดงๆนี้
น่ะ คืออันนี้แหละแต่อันนี้เขาไม่ได้ไม่มีเนาะ วินซื้อปลาตะเพียนมาได้ปะ
ดีด้วย
อืม นี่อันนี้งดงามสูงไทยอันนี้เราไม่ได้ไปครับ เพราะว่าฝนตกก่อนแล้วมันมืดไงฝนตกก่อนแล้วมันมืดไง
อืม
จำได้
เรา เพราะว่า
อืม
เราเราวันที่ก็ไปแสดงหนังเราก็มียิงปืนแม่ด้วยดิ
ได้
เราดิ
ที่เราไปที่ตลาดน้ำอยุธยาใช่ป่ะ
อืม
ก็มีพี่เขาแสดงเหมือนเขาแสดงเหมือนละครอะละครเวทีอะ มีการสู้รบ แล้วก็ต่อสู้กันแล้วก็มียิงปืนด้วย คนที่เขายิงปืนนะเขายิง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 ใส่ปุ๊บเขาก็โดนอีกคนนึงน่ะ เอาดาบฟันที่ที่มือปึ้งเขาก็เอ้ยปล่อยปืนปืนก็ตกไปในน้ำเลย
ไม่อะ มันก็เลยใช้แต่ดาบอ่ะ
หืม
ไม่เขาก็เลยใช้แต่ดาบอย่างนี้อย่างเดียว
เขาก็เลยใช้แต่ดาบสู้กันเลยแสดงว่าเขาก็เลยไม่ไม่ไม่อยากใช้ปืนแล้ว เขาเลยชักดาบมาสู้กันปึ้งปึ้งปึ้งแล้วมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขาอมน้ำแดงไว้ข้างในวิน อมน้ำแดงไว้ไง แล้วพอต่อสู้ปุ๊บปุ๊บแล้วเขาแทงปุ๊บเขาโดนแทงแบบนี้ไงเขาเล่นละครกันไม่ได้ทำจริงหรอก บอกอื้อ แล้วทำเป็นเลือดไหลออกมา
มันแค่เลือดหรอก
แต่ไม่ใช่เลือดหรอกเป็นน้ำแดงวินปวดฉี่ไหม
บู
ไปถ้างั้นเราเอาวันนี้ไปเฝ้าวินอาบน้ำเราไปอาบน้ำกัน
อืม